แล้วต้นบ้านสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมีแนวทางฮานอยวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนมาฝากกันนะคะ มาดูกันเลยนะวันนี้มีตารางมาฝากกันแล้วก็จะมีสายรูดเด่นนะคะมาแยกให้ด้วยนะคะเอาละค่ะมาดูกันเลยนะ มาดูกันเลยนะคะตารางนะคะแล้วต้นบ้านได้ ตารางนะคะแล้วต้นบ้านได้หก ห้า สี่ นะคะศูนย์ เก้า แปดนะคะหก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า แปดนะคะเราลองเจาะกันเลยเนาะนะคะก็จะเป็นหกศูนย์ หกเก้า หกแปดนะคะ ห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าแปด สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่แปด นะคะสำหรับตารางนะเจาะมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะเราไปกันไวๆหน่อยนะคะวันนี้นะ ตรงนี้จะเป็นแนวทางสามตัวนะคะ อืม สำหรับตัวเด่นนะเรามาดูตัวเด่นกันก่อนนะคะวันพรุ่งนี้เราต้นบ้านได้เด่นเป็นหก และศูนย์นะคะตัวเด่นนะคะ เด่น เด่นในวันพรุ่งนี้หกและศูนย์นะคะเรามาดูตัวเด่นกันนะ ว่ามันจะได้ชุดไหนบ้างนะคะก็จะได้เป็น หกศูนย์ หกเก้า หกแปดนะคะหลักศูนย์ก็จะมีหกศูนย์ ห้าศูนย์ สี่ศูนย์นะคะ สำหรับตัวกัน นะคะตัวกันก็จะเป็นศูนย์เก้านะคะ แปดเก้า กันตัวไหนอีกดีทุกคน นี่เนาะมันจะมีหกเก้านะคะมัน มันก็อาจจะเป็นเก้าเก้า หกหกก็ได้นะทุกคนนะ เราจะกันอะไรดีอ่ะเราจะกันห้าหกแล้วกันนะคะทุกคนนะหกห้านะในชุดนี้นะคะหกห้าอืม ตัวกันก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับตัวเด่น ก็จะเป็นหกศูนย์นะคะตัวเจาะก็จะประมาณนี้นะคะยังไงก็พิจารณาดูนะเผื่อมีตัวชอบตรงกันนะคะ สำหรับสามตัวต้นบ้านคัดมาให้แล้วนะคะคัดมาแล้วนะก็จะเป็นหก หกศูนย์ หกเก้าศูนย์นะคะ เก้าห้าสี่ หกห้าสี่ แล้วก็สี่ห้าแปดนะคะห้าชุดนะคะก็พิจารณาดูนะคะเผื่อชอบตรงกันใจตรงกันนะคะ แล้วต้นบ้านมีสายรูดมาฝากกันด้วยนะสายสำหรับสายรูดนะคะแยกเป็นฮานอยให้เลยนะก็ไปเจาะเพิ่มเติมเอานะต้นบ้านให้เป็นรูดเด่นบนล่างนะคะสำหรับทั้งสี่ฮานอยเลยนะคะ สี่ฮานอยนะ มาดูกันค่ะ เอาไปปรับใช้นะคะ สำหรับสายเด่นนะคะ สายเด่นวิ่งรูดนะคะ ก็จะเป็นพิเศษจะเป็นหนึ่งสองนะคะ ปกติหนึ่งสอง VIP เก้าหก แล้วก็ สี่ ดี หนึ่งสอง หนึ่งสอง ค่อนข้างเด่นมากในวันพรุ่งนี้นะคะ ในนี้แทบไม่มีเลยนะคะ แต่ยังไงก็เอาไปพิจารณาดูนะทุกคนนะ อันนี้จะเป็นสูตรสายรูดนะคะ วิ่งบนล่างนะคะ ก็เอาไปปรับใช้กันดูนะคะ ก็เผื่อใครชอบนะคะต้นบ้านก็ฝากให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอโทษที่หายไปบ่อยๆด้วยนะทุกคนนะ อืม ใจบางนะคะ แต่กลับมาแล้วนะ กลับมาแล้วนะคะ ยังไงขอให้ทุกคนโชคดีมีสติเป็นของตัวเองด้วยนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคน สวัสดีค่ะ